คุณผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราตอนนี้สถานะหัวใจเนี่ยไม่ว่างแล้วบอกเลยนะคะว่าโอ้โหมีแต่โมเมนต์ความหวานออกมาให้ FC แฟนคลับ FC ขาหื่นของเจ้าตัวได้เห็นอยู่บ่อยครั้งเอามากๆแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ตั้งแต่นิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยได้มีการออกมายอมรับนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยกำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการอย่างสาวเปียโนแล้วคุณผู้ชมคะก็สร้างความฮือฮาให้กับ FC แฟนคลับของเจ้าตัวเป็นอย่างมากเพราะก็เป็นที่รู้กันดีแหละนะคะว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราเนี่ยใช้สถานะโสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วตอนนี้เองเนี่ยหัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้วหากใครนะคะที่ได้ติดตามหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยตอนนี้แลดูเหมือนว่าจะคลั่งรักเอามากๆจริงๆนะคะมีการออกมาไลฟ์สดด้วยกันแทบจะทุกค่ำคืนรวมถึงนะคะมีการโผล่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันไปมาผ่านช่องทางโซเชียลอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ล่าสุดนี้เลยก็มีโมเมนต์นะคะความหวานความน่ารักของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนค่ะมาให้เหล่า FC แฟนคลับได้เห็นกันอีกแล้วซึ่งก็คือว่าทางด้านของสาวเปียโนเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ว่านั่งแกะกล่องสุ่มกับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนี้เลยคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหดูแล้วเนี่ยมีแต่ความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะความรักเนี่ยฟุ้งเอามากๆหวานมากๆจริงๆขนาดน้ำตาลที่ว่าหวานโอ้โหเจอช็อตคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนเข้าไปยังต้องยอมแพ้เลยนะคะเนี่ยซึ่งภายในคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจมากๆนะคะกับการแกะกล่องสุ่มแล้วก็มีการพูดคุยกันนี่แหละมีการกระหนุงกระหนิงมุ้งมิ้งกันแบบน่ารักน่ารักคุณผู้ชมคะนี่เลยคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้โอ้โหบอกเลยว่าหวานเอามากๆจริงๆหากใครที่ได้กดเข้ามาดูนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ของสาวเปียโนถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC ขาหื่นนะคะต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทั้งบอกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆค่ะการพูดจาน่ารักมีมารยาทดีวางตัวดีทัศนคติดีเป็นผู้หญิงที่สวยทุกๆส่วนผมสวยผิวสวยเล็บสวยหน้าสวยหุ่นสวยหัวเราะยังสวยร้องไห้ยังสวยและจิตใจเธอสวยแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะทั้งบอกว่าน่ารักมากเวลาอยู่ด้วยกันยิ้มตามทุกครั้งที่น้องทั้งสองคนมองตากันเห็นความรักความสุขความเข้าใจความอบอุ่นมากมายอยู่ในนั้นมันน่ารักมากๆโซคัสนิกกี้เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่ได้น้องเป็นแฟนน้องน่ารักเก่งขนาดเราเป็นผู้หญิงด้วยกันยังชอบน้องเลยแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเหล่า FC แฟนคลับเองเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงโมเมนต์ความน่ารักความหวานของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนเยอะแยะมากมายสนั่นโซเชียลของสาวเปียโนเลยก็ว่าได้ค่ะก็แม้ตอนนี้คนกำลังมีความรักนะคะคุณผู้ชมค่ะทำอะไรเนี่ยก็แลดูน่ารักไปซะหมดเลยจริงๆแหละค่ะ